ยินดีต้อนรับทุกๆคนด้วยนะครับผมสู่ช่อง Kan Scala และนี่คือการ React นั่นเองนะจ๊ะหายหน้าหายตาจากหน้ากล้องไปนานเลยทุกคนก็โห2 เดือนเลยว่างั้นเถอะคือหลังปีใหม่คือไม่ได้เจอหน้าเลยนะครับผมก็กลับมาอยู่หน้ากล้องอีกทีหนึ่งแล้วนะครับอาจจะเก๊ๆกังๆนิดนึงเนาะและวันนี้กลับมาพร้อมกับการ React นั่นเองนะครับผมและวันนี้เราจะมา React MV ซิงเกิลที่ 16 ของ BNK48 นั่นเองนะครับผมวันนี้เลยสดๆร้อนๆเลยนะครับผมลงไปเมื่อตอน 6 โมงเย็นที่ผ่านมา 6 โมงครึ่งนะ MV เพลงหลักนะครับผมซิงเกิลที่ 16 ของ BNK48 นั่นก็คือเพลง Kiss Me นั่นเองนะจ๊ะ ต้องบอกเลยว่าเห็นตั้งแต่ character วิดีโอเห็นตั้งแต่รูปเซตต่างๆของทั้ง 16 คนแล้วแบบจะไม่ให้ React ได้ยังไงแล้วทุกคนพอเห็น MV teaser เท่านั้นแหละมันต้องจัดแล้วอะมันต้องมี React แล้วล่ะวันนี้แต่ว่าความพิเศษของซิงเกิลที่ 16 นี้นะครับเป็นการเลือกจากเราทุกคนนั่นเองครับเราแฟนคลับทุกคนนะครับในงาน General Election ที่ผ่านมานั่นเองนะครับผมเราก็ได้ 16 เซมบัสึแล้วซึ่ง center ก็คือน้องพิมพ์นั่นเองนะฮะและที่สำคัญเลยครับผมซิงเกิลที่ 16 เพลงหลักของเราเป็น Original Song และ Original Song นี้ Produce โดย JYP Publishing ครับผมโอ้เกาหลีเลยทุกคนเรียกว่าไปดูงานที่เกาหลีด้วยแล้วก็ได้ทีมจาก JYP มาทำเพลงเพลงนี้ด้วยนะครับผมสำหรับเพลง Kiss Me นั่นเองนะครับผมบอกเลยตื่นเต้นมากๆครับผมอยากดูซิงเกิลที่ 16 แล้วว่าจะออกมาหน้าตาเป็นอย่างไรโอเคพร้อมแล้วครับทุกคนมาดู MV Kiss Me ไปพร้อมๆกันดีกว่าครับทุกคนมาพร้อมแล้วก็เริ่มเลย ว้าว โอ้ โอ้โห โอ้ยคันนี้น่ารักอ่ะ โอ้ยแพนเค้ก โอ้ยสิตา อุ้ยน้องพันธุ์ อุ้ยน้องพิมพ์ชายมากทุกคน โว้ โอ้ โอ้ย โอ้ ขนลุกขนลุกเลย โอ้ อุ้ย รูปที่เห็นในเซตนั่นไง โอ้ย ตายแล้วน่ารักมาก โอ้ยตายตาย บาร์บี้อ่ะสไตล์บาร์บี้เลยอ่ะชุดเนี้ย ออกเท่ๆสวยๆแล้วก็น่ารักด้วยเซ็กซี่ด้วย โอ้โห ผมละสายตาจากพิมพ์ไม่ได้เลยเนี่ย โอ้ คือน้องพิมพ์ชายมากอ่ะ คือเป็น center ที่ชายมากอะทุกคน และแต่ละคนก็โอ้โห ไม่เบาอะไม่เบาเลยอะทั้ง16คนไม่เบาเลยอะ อุ้ย ชุดเซมชุดเซม โอ้โห เฮ้ยสวยสวย ปรบมือให้ช็อตนี้ สวยอ่ะโอ้โห เฮ้ยชุดเซมซิงเกิลนี้สวยมาก โอ้ โอ้ โอ้ยคณิ้ง โอ้ไปยากแบบ ก็ไปยากก็สวยอะ โอ้ ชุดนี้ก็สวยเอ้ยชุดนี้แบบเซ็กซี่แล้วก็สวยแล้วเท่ คือมันมีสามสไตล์มารวมกันอะ ไอชุดแรกที่เห็นอะแบบ ปังอะ โอ้ยน่ารัก สตางค์ โอ้ นี่คามิเซเว่นคามิเซเว่นแน่นอน แพนเค้ก มินมินคณิ้ง คณิ้งคือคณิ้งไปย่ากับน้องพิมพ์แล้วแบบดูชายอ่ะคือสามคนนี่ดูคือดูชายมากเลยอ่ะ โอ้ คือ โอ้ โอ้ เฮ้ย เฮ้ย เกินคาดอะทุกคนเกินคาดมากคือ MV นี่เกินคาดมากทุกคนแล้วก็ดนตรี เพลงสไตล์อ่ะคือ K-POP เลยอ่ะถ้าจะเทียบกับวง K-POP อะไรอย่างเงี้ยผมก็อาจจะเทียบกันไม่ได้หรอกนะเพราะว่าผมก็ช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยได้ตาม K-POP เยอะสักเท่าไหร่เนาะอย่างมากก็ Blackpink อ่ะที่ผมพอจำได้อะไรอย่างเงี้ยนะคือ MV ซิงเกิลนี้ผมยอมรับตรงๆเลยว่าเกินคาดมากดูรวมๆแล้วแบบ3คนดูชายมากอ่ะ3คนอ่ะคือพิมพ์ไปย่าแล้วก็คณิ้งอ่ะคือแบบก็เหมือนเป็น3แถวหน้าคือเหมือนเป็นตัวเด่นอะแต่ว่าทุกคนใน16คนคือเด่นกันคนละแบบอะทุกคนแบบดูน่ารักมากแบบแบ๊วแบ๊วเซ็กซี่เซ็กซี่แบบทุกคนสวยหมดเลยอะเรียกว่าฉีกทุกๆ15ซิงเกิลที่ผ่านมาเลยนะคือมันฉีกไปหมดเลยอะอันนี้มันมาแบบคนละแนวเลยคนละแบบไปเลยอะมีความเป็น EDM K-pop นิดนึงแล้วแบบเกินคาดอะทุกคนมันเกินคาดจริงๆสำหรับ MV นี้นะครับผมอันนี้คือความรู้สึกแรกหลังจากที่ได้ดู MV Kiss Me แล้วนะครับก็ไปปั่นวิวไปดู MV Kiss Me ของ BNK48 ซิงเกิลที่ 16 นี้ได้เลยนะครับผมบอกได้คำเดียวเลยว่า MV นี้เกินคาดสำหรับผมมากเลยประมาณนี้สำหรับการ React ในครั้งนี้นะครับผมก็ขอบคุณที่อยู่กันมาจนจบคลิปนะตอนนี้นะครับผมก็นานๆจะได้ลงคลิปทีนึงนะครับผมก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Kan Scala ไว้ด้วยละกันนะครับผมทุกๆช่องทางการติดตามทั้ง Facebook X IG หรือ TikTok ก็ตามนะครับผมก็อยู่ในมุมซ้ายล่างตรงนี้แล้วนะครับผมก็ฝาก MV Kiss Me ด้วยละกันนะครับผมนี่คือการ React ของผมในวันนี้นะฮะเจอกันในการ React ครั้งต่อไปจะเป็น MV เพลงอะไรก็รอติดตามกันได้เลยนะจ๊ะ
Can you kiss me, kiss me ให้ฉันได้รับรู้สักทีความรู้สึกในหัวใจที่มีขอเธออย่าเก็บไว้ช่วยเปิดออกได้ไหม Baby can you show me how you feel just so that I know that this is real Then you can just kiss me, kiss me ขอเธออย่าเก็บไว้ช่วยเปิดออกได้ไหม